ลงเนี่ยโอ้โหนิ่มจัด
โอ้ยอะไรอ่ะมันลง
โอ้ ทำไมตรงนี้มันมืดอะ
ไฟตรงทันสี
ดง แล้วดงของเราตกลงไปในกระทะ นี่พี่มีเปิดสองพันเลย มันจะได้เดือดเร็วๆกู
เดือดเร็วๆ
ทุกคนคะจะไม่บอกหรอกว่าทำอะไร
แล้วเราจะมาไลฟ์ชนกันทำไมเยอะแยะไปหมดเลย
ไม่รู้เหงา ต้มเลยต้มเลย
โอ้ยเอามา ทุกคนคะคือ Ratah ยังไม่ได้กินยา Ratah ยังไม่ได้กินยา ก็เลยแบบว่า
ไม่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 
ก็เลยแบบ Ratah บอกว่าต้องกินมาม่า
ไม่ไม่ no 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 no
เอ้ยกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
no no no
เพราะว่า Ratah ไม่ได้กินยา Ratah เลยบอกว่าหิวข้าวอะไรเงี้ย
จ้า no no
ทุกคนหนูลบหน้าแล้วลืมเลย
จริงเหรอ
เอาหน้าไปใกล้กล้องเชียว
ไม่พี่วีขี้โม้ขี้หก
ขี้โมอะไร
ก็คือหนูอ่ะ
เอามา
ก็คือพี่วีชวนกิน
หนูเปล่าหนูไม่ได้ชวน Ratah กิน
หรอ
โอ๊ยอย่ามานั่งทับดิ
ทุกคน
หนูเปล่า Ratah มันอยากกิน
อ๋อหรอ
อ่ะไม่งั้นไม่ต้องกินนะยาแล้วกินยาไปไม่ต้องกินข้าว
เฮ้ยทุกคนใครมีไข่ไข่ไก่บ้าง อยากกินอ่ะ
ทุกคนส่งไข่ไก่มาหน่อยฮะ
เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงมาตั้งนานไม่ออกไข่ให้เลยอะ
ไหนเขาดูสิ
เนี่ยมันไม่ยอมออกไข่ให้หนูค่ะ
มันยังไม่โตเลยอ่ะ มันยังไม่มีแฟนเลยอ่ะ
โอ้ยเราดูดิ
โอ๊ย สักพักคือทีวีระเบิด
ทุกคนคือแบบว่าหอเรามันเล็กใช่ไหมคะแล้วมันก็แบบว่า นี่คือเราต้มกันตรงนี้แล้วแล้วตรงนี้ก็มีทีวี แล้วทีวีก็แบบ love you
Love you เฮ้ยมันติดแป้งนะ
ไม่เห็น หิวอ่ะทุกคนอยากได้ไข่ไก่
มาตาพี่ว่าพี่ต้องใช้ตะเกียบตรงนี้ว่ะ แต่ว่ามันยังไม่เปื้อนนะจริงอ่ะ
เอ้ย เออก็ไม่ต้องก็ใช้ เฮ้ยแต่มัน ยังไปล้างให้
ไม่ต้องล้าง
เอ้ย
อะไรนะเมื่อวานพูดอะไรนะเขาบอกพูดว่าเขาพูดอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรจ้าอะไรจ้านะ
บะหมี่ด้วย
เออโยโย่จ้าบะหมี่โยโย่จ้า
ทุกคนคะวันนี้หนูได้ reference ผมมาจากนิกกี้นะคะ
นิกกี้ทำแล้วสวยอะแต่ทำเหมือนเด็กเอ๋อ เอ้ยพอแล้วมันเดือดแล้ว ถ้ามันนิ่มไปมันจะไม่อร่อยไม่ร่อยไม่ร่อย
โอ้โหทีวีเห็นแล้วสงสารทีวีเลย ทุกคนคะคือตอนนี้ในหอไลฟ์ชนกันสามคน เฮ้ยโหมันร้อนมากเลยอะ แสดงว่าต้องเป็นคนที่ฮอตมากๆ
ขอร้องนะ
<laughs> ทุกคนไม่มี topic เลยแค่ เอ้ยพี่วีรู้ไหมว่าหนูตั้งตั้งชื่อไลฟ์ว่าอะไร
ว่า
เชฟวี
ขอร้องนะ
<laughs> เชฟวี
โอ๊ยแล้วตาพี่ทำมาม่าไอพี่ทำมามี่คือสำเร็จรูปหกมาเลย
เอ้ยคีโม เอ้ยขอร้องอ่ะ โอ้ขอร้องนะพี่วี ask หนู ask real นะ
ทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ
ก็สำหรับพี่วีมันไม่เคยพอไง
เงียบๆไปเลย
อะไรคือจะกินในนี้เลยเหรอ
ใช่กินในนี้เลย
ถามจริง
ทำไมอ่ะ อยากล้างจานเยอะๆเหรอ
อ่ะไม่อ่ะกินเลย
เออ
อ่ะ
ลุกสิ เดี๋ยวเราจะลงไปนั่งกินที่พื้นนะฮะ
ทุกคนคะคือแบบว่าหนูมีที่หนูมีอันนี้แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะที่ที่ตั้งที่ตั้งไลฟ์ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะแกะมาให้ดูมัน Amazing มาก เจ๋งไหม แล้วก็มีนกเป็ดน้ำหนึ่งตัว <laughs> โอ้บะหมี่ยั่วๆจ้ะ <laughs> ไหนพี่มีพูดสิ
บะหมี่โยโย่จ้า
อยาก
อันนี้คือกระทะที่หนูเอาไปที่งานจับมือนะทุกคน
เฮ้ยทำไมนี่มันยังแข็งอยู่เลย
กินแบบแข็งๆนั่นแหละ กินนิ่มๆมันไม่อร่อยนะจริงๆอะถ้ามันนิ่มไปอะ
จริงเหรอ อาร์คริว เชฟวีเชฟวี ขอร้องนะ เฮ้ยนี่ไงเราก็ทำเหมือนแบบที่เขาทำใน YouTube อะ
บางทีมันก็อาจจะแข็งไปว่ะ
อย่างเงี้ย เห็นอะไรไหมนอกจากนกเป็ดน้ำ
เฮ้ยมันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ก็เช็ดดิ อาทิชชู่
นี่
โอ้โหบะหมี่ยั่วๆจ้ามันเห็นไหมอะเห็นเนี่ยมันเหมือนในรายการทำอาหารเลยเห็นไหม
ขอร้องนะ เฮ้ยตาเอาไหนช่วยหน่อยดิ
ไหนไหนที่ห้องในห้องน้ำ
เออในห้องน้ำก็ได้ เช็ด เรา เฮ้ย เฮ้ย ระวัง
เฮ้ยมันแข็งไปเปล่า ถามจริง
วีแขนเป็นไร อ๋อ
แขนเป็นฟอง
ขอเป็นแฟนค่ะ บ้า แขนเป็นปานค่ะ
อ่ะไม่เล่นอะไรแล้ว
เอาลงไปกินข้างล่างไหม
อ่ะไปเลิกไลฟ์บาย
ไปเฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ปกติมันเป็นอย่างนี้เหรอทุกคน แล้วถ้ามันแบบอยู่ดีอยากไลฟ์ก็อยากหยุดก็หยุดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ เฮ้ยเขาเรียกหาครูติ๊กเต็มเลยอะ
ว้าว
โอ้ครูติ๊ก everywhere
ไปแล้วไปกินก่อนแล้ว
bye bye
บายบายค่ะ
bye bye แขนสั้นอะ
เชฟวี
เชฟ
confirm bye
ว่าว่าเชฟวี confirm ว่ากินไม่ได้
กินได้
<laughs> อ่ะ